นี่คือเส้นทางขึ้นวัด วัดนกยูง ควนภูผานะครับ มูนทางขึ้นโคงที่สองนี่เราผ่านโคงเล็กมาแล้ว ตุ๊ แน่ไหมคะ แน่ไหม นี่เราผ่านโค้งที่สามมาแล้วนะ <laughs> นู่นทางขึ้น มีฝานำเลี้ยวไปแล้ว อืมหลังจาก ขึ้นควนแล้วก็เดินลงควนกันต่อ ตอนนี้เราแก่ถึงวัดแล้วนะ ทางชันสักนิดหนึ่ง <laughs> มีหลายหลาง <laughs> ทำไมทำไม ถึงแล้วถึงแล้ว วัดภูผายาติการาม ในที่สุดสามสาวก็พิชิตวัดภูผาได้สำเร็จ อืม นู่นนู่นนู่นได้ลูกกับได้ลูกกับไปก่อนไหม
อะไรก็ไม่รู้
พิชิตควนภูผา ไอคลิปนี้จ้าโดยมีจ้าด้วยไปไปดูนกยูงกันนี่มีหมอมาคึกคักด้วยนะครับหมอมาคึกคัก นี่คือเจ้าทินนะครับหมาเจ้าทินมาตอนหลับ
เดี๋ยวตามเดินตาม
ฝั่งนี้มี นี่ไก่ห่วง หาน หานแล้วไก่เถือน เดี๋ยวเราไปดูนกยูงกัน
เจ้านก
นกยูงเธอนกยูงเรามาถึงแล้วชูมือหน่อยชูมือหน่อยมาถึงนกยูงแล้ว
เจียวปู
ไปดูนกยูงลำเพนนู่นนกยูงลำเพนเนี่ยนั่นนั่นนู่นตัวใหญ่นู่น นี่นี่นี่
อย่าเพิ่งเดินเข้าไปใกล้เกินไป
ตัวนั้นสวยอ่ะ
อย่าเร็วเกินไป
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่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 
ไม่เหมือนที่
มันนกอะไรนี่ครั้งนี้เดี๋ยวช่วยอย่าง
นกอีซี่
นู่น นู่นนกยูงอยู่มาเรื่องค่ะ นั่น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 มามา นี่เรามาเจอนกยูงลำเพนแล้วนะครับนกยูงลำเพน
ทำไมตอนน่ะยุ่งกัน
ในด้านหลัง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 โอ้คุณนกยูง หันหน้ามาเด้ที่นกยูงหันหน้ามาเด็กเลยที่นกยูง หันหน้ามาเร็วหันหน้ามาหันหน้ามาโอ้หันหน้ามาด้วยถามเลยโอ้นี่ครับ
สีสวยจุงบุย
อืมมีสั้นโชว์ด้วย
แสดงว่าเขาเห็นตัวเมียไงเขาก็เลยทำโชว์
เด็กๆตกใจนะครับ อืม
หน้าอกสวยอ่ะ
นี่มีตัวอะไรด้วยไม่รู้ตัวอะไร นก
วิทวิทดูวิทวิทดู
ไก่ ดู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 
เอาเยโรดก็ไปเยอะ เร็ว เร็วเดี๋ยวเยโรดก็ไปมันอยู่ในนั้น
โชว์ฮิตเร็วโชว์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 
โชว์หน่อย
ข้าไปขี่เล่นกันเลย โชว์หน่อยเจ้าขาวโชว์หน่อย ข้างบนมีตัวกัน
นูตัวนูใหญ่เยอะเนาะ
นี่เจ้าขาววันนี้ไม่โชว์เลยเจ้าขาว อืมโชว์เร็ว
โจปะ ซึ่งมีโจมีโจ โจ โชว์โชว์หน่อย
นี่เด็ก
โชว์
เด็กอยากดูลำแพนเจ้าขาวเจ้าขาว
ฉันไม่เคยเห็น
เจ้าขาวไม่สนใจเลยวันนี้
อย่ายิงของผัก
มาไหว้พระที่วัด นกยูง
นกยูงเต็มเลย
ภูผายาติกาลา